เอฟซี มื้อนี้สาวนุชมาซาวข้าวปุ้นคือเก่าเลยค่ะ เส้นใหญ่ๆ ค่ะ โอ้ มื้อนี้เส้นสวยขนาด มื้อวานมากินบักพริกมันแซ่บ สาวนุชกินบักพริกวานแซ่บแซ่บเด้อ มันหอมห่วยๆ กินใส่สองตอน เผ็ดค่ะ เผ็ด โอ้ มื้อนี้มีเมนูหลากหลายเลยค่ะ มีก้อย มีส้มผัก มีหมูยอนะคะ ผักเฮาคือเก่าค่ะ บักหุ่ง โอ๊ย บักถั่ว ผักบุ้ง ผักสดนะคะ แล้วก็บักกะถิน มันกำลัง เอาปะแต คือไปของเจ้า เดี๋ยวสาวนุชสิปรุง สูตรสาวนุชค่ะ 222 ขออันนั้นซ้อนนะจ้า
222
บักพริกเพิ่นก็มีอยู่นี่แล้วเด้อค่ะ ซ้อนค่ะ ซ้อน เอาไปแต่เปิดพริกให้แหน่ บักพริกเพิ่นหอมแฮงเด้อค่ะ โอ้ย หอม เปิดมานี่หอม บักพริกเพิ่นคั่วหอมหอม ใส่เท่านี้แล้วกันเนาะ
เอาไปกินน้ำ
โอ้ย
บ้านมีอยู่
มื้อวานใส่สองซ้อน อันนี้ก็สิใส่สองซ้อน
ไปนั่งกินเองกินหัวจะบ่มีอันนั้นดอก บ่มี
อันนี้มากับทีมงาน คุณหนึ่ง ว่าแต่ละยก อัน พี่น้ำ พี่แต่ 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 เอาบักพริกนำพี่แต่ไป
ตกใจบักพริก
หอมอีหลี หอมหอม อุ้ย
ไอ้เขาไปที่ว่า
แนมซื่อๆ กะ
บ่เผ็ด
แนมซื่อๆ กะตื่น
บ่เผ็ดนะคะ
เอ้า ป้าแจ เปิดมา
ไปช้อน
ตัวนี้ผงชูรสเพิ่นก็บ่หวงเด้อค่ะ
สองในเฮาแน่
ใส่ได้เลย สนุกก็ใส่ หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ปิ๊บปั๊บ อ้าว
ใส่หลายขึ้นหนึ่ง
ว้าย
เอาหน่อยลูกหลาน อ่ะ อย่าลืม
เปิดให้หน่อยนะคะ
เฮาสั่งอันน้ำล้างเฮาอันนี้
ส่วนน้ำตาลสนุกใส่น้อยหนึ่ง เพื่อความกลมกล่อม
เอาเผ็ดอยู่บ่
เออ ติดสอนก่อน แล้วก็ปลาร้าดิบสองช้อน
เขาสิเอาหยัง เขาก็สิให้เจ้าตักปลาแดกดิบให้
ปลาแดกดิบ ปลาแดกดิบ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ฉันนี่
เดี๋ยวยกไปเด้
อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยวฉันจะปลาแดกต้มก่อน
ข้อยเอาดิบ
คุณหนึ่งตักให้ หนึ่งตักให้สองช้อน ปลาแดกต้ม หนึ่ง
ข้อยบ่เอาสูตร
สอง พอแล้ว
สองค่ะ
222 บ่
222 ค่ะ สูตรสนุก
สี่ก็ได้
222
อันนึง
เอือบเอา เอือบเอา อุ้ย
มันงามหลาย ดิบมาไปแน่ ดิบมา
จานบ่
บักพริกหอมหอมแต่
ไม่ต้องเอาล่ะ
แต่จะไปใส่คือข่อยนะติล่ะ
บ่
อีกอันนึง
โอ้ย จะไปใส่หน่อยที หน่อยโพด
เออ ซ้ำนี่ล่ะ ช้อนหนึ่ง
ข่อยใส่
อ้วนอัว อ้วนอัวซ่าค่ะ อ้วนอัวซ่า อ้วนอัวซ่า อุ้ย เส้นมันนี่สวยแฮงเด้อค่ะ สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเส้นบ่งาม
ยิ่งขอกเอานะ ขอกเอานะ มันยังเก่งอยู่
อุ้ย
ไม่กินเหรอคะ ยังคุยกับลูกค้าตามมันบอก
เป็นสตอขึ้นสิไง
ยังไม่สุก
มันแก่จัด
สุกเจ้าอ่อนเหรอ ที่บ้านนั่งเอิ้นสุกบ่
เออฮะ อ่อนอัวแฮงมื้อนี้ อ่อนอัวแฮง
ไม่มีอ่ะ มีแต่พอ
อ่อนอัวแฮง
ว่ามันตู้เย็น ก็เปิดพัดลมเอง
โอ้ย โอ้ย อัน สิบอกเลยค่ะ หอมอีหลี หอมบักพริกห่วยๆ โอ้ย น้ำลายแตก ว้าย น้ำลายแตก น้ำลายแตกค่ะ น้ำลายแตก น้ำลายแตก น้ำลายแตนค่ะ อุ้ย อร่อย แซ่บซี้ดค่ะ แซ่บซี้ดวันนี้ โอ้
ก้อยใส่หยัง
ก้อยใส่
ใส่กล้วย
กล้วย
น้ำตาล
กล้วยน้ำว้า
มันจะหวาน แต่ไม่มี
อ่ะ หนึ่งซิมนะ
ไม่มีมะพร้าว
ล้างลูก โอ้ เอโอมาละ เอโอเดินทางมาถึงละ ให้นางหนึ่งซิมหน่อย เอาซิมหน่อยค่ะ ถ่ายกล้องด้วยนะคะ ถ่ายกล้องด้วย ให้คุณชิมให้คุณ
ใช้มือ
เออ คุณหนึ่ง คนเทสชิมไม่ให้ใช้มือ เป็นยังไง
เค็มค่ะ
เค็มบ่ เอ้า
เอาคนกินเค็ม
เอามา
เอาหยังใส่
ไปเดี๋ยวใส่อีกบ่
ฮะ ยังไม่ได้ชิม โอ้ย เดี๋ยวว่าจะ เดี๋ยว
ใส่ปลาแดกดิบอ่ะ
ฉันใส่ปลาแดกดิบสองไง ก็ปกติอยู่แล้ว เดี๋ยว เพิ่นว่านัวค่ะ เดี๋ยวสนุด
เป็นว่ามันนัวนะ
เดี๋ยวสนุดชิมก่อน เพิ่นอาจจะบ่มัก เพราะสนุดบ่ใส่น้ำตาล
ไม่ มันไม่เหมือนรสชาติเมื่อวาน
เอาบ่ แต่เมื่อวานก็บักพริกสอง
มันนัวเกินไหม
ต้องสินเขาเมือง
นัวกว่าเมื่อวาน
อ่ะ เธอแบ่งมาให้ฉัน ไหม แบ่งมา
แต่แซ่บ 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 อ่ะ แบ่งเอา โอ้ย เผ็ด
เอาไม่เอา อาหารก็ยัง
เขาแบ่งออกอีกแล้ว เธอปูเขาก็เอาใส่ใหม่อะ
เผ็ดแฮงค่ะพี่น้อง เผ็ด ฟ้า ฟ้าอหยังบ่นี่ ฟ้าน้ำตาล
นัวเลย
เผ็ด
เข้มเผ็ด
เข้มเผ็ด ฉันเอาอกใส่ก็ซะ เพื่อความบันเทิงฉันก็เอาใส่อกก็แล้วกัน เพิ่นว่ามันนัว ฉันเอาอกเอาน้ำปลาละ น้ำปลาแดกใส่อีกบ่ ตำบักหุ่งลาวมาแล้วค่ะ อ่ะ พร้อมกินเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ไผสิเป็นนางเอกวะ พี่หนึ่งหรือพี่น้ำ สนุกเป็นเองก็ได้ค่ะ เพิ่นมาออกกล้องกับสนุก เพิ่นว่าบ่ อันกล้องสนุกเพิ่นกลับบ่ได้ กลับหลังบ่ได้ บ่ได้เห็นสนุกกินดอก เห็นแต่กับเส้นข้าวปุ้นนี่ล่ะ โอรูเอเรียอยู่นี่นะ
กลับหน้าบ่ได้หรือกลับหลังบ่ได้
กลับหลังบ่ได้ มันได้แต่ภาพถ่ายกับหยุดแค่นั้น แล้วสนุกกินให้เบิ่งเนาะ ส้มผักกะแซ่บเด้อ
ผักเธอคืองาม
ข้าวปุ้นซาว กินกับ
เฮ็ดเองบ่
แซ่บ
เป็นผัก
ส้มผักกะสุดยอดเด้อค่ะ กินข้าวปุ้นซาว
ผักเส้น
มีนำบ่ เดี๋ยวไป
แต่ไปเส้น
ไปกินข้าวไม่ได้นะ
ไปเส้นเอาอยู่ข้างบ้าน
แก่
ข้าวเหนียว เหนียว
ส้มผักแก่
ข้าวเหนียวเหนียว
ตำบักหุ่ง
โอ้ย กินมือ
แซ่บ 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 แซ่บขนาด
ข้าวเหนียวเหนียว
แซ่บจ้ะ
ทำปลาร้า
เบิ่งเพิ่นกันกินบ่เนี่ย ไปเบิ่งเพิ่นก่อน เผ็ด กินคำใดก็เผ็ด
สวัสดีหลาย
กินคำใดก็เผ็ด มันเผ็ดธรรมดา เผ็ดเผ็ด เผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ด
ก็ได้บ่มีเงิน หม่องไว้เงินเอามาไว้กับหมู่เด้อ เป็นตารวยเนาะ หมู่น้อย สาธุนะ
แซ่บเด้อค่ะ แทนเผ็ด ว้าย ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
ความอร่อยของปลาร้า
ข้าวปุ้นก็หอมพริก ข้าวปุ้นซาวหอมพริก แซ่บอีหลีค่ะ เส้นเหนียวแฮงนี่ เมื่อวานเส้นเหนียวกว่าเมื่อวานนิดนึงนะ เมื่อวานเส้นมันขาดอยู่ ใส่บักกะถินนะ นำเลยค่ะ ใส่บักกะถิน บักกะถินหน่อย กระบุก
เปลี่ยนมันหยุดใช่ไหมล่ะ
โอ้ย เผ็ด
เปลี่ยนมันหยุดใช่ไหม
เผ็ด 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 เผ็ด
เธอไปเปลี่ยนตั๋วใหม่ มันสิตรงมื้อกับเธออยู่บ่ล่ะ มันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก
มันเฮ็ดอยู่ ฉันอยากให้ฉันจะไหนฉัน 28 29 30 มันจะมาหยุด 27 28 29 อีกแล้ว
เอา
ว้าย
ไปกับมันนี่
โอ้ย
ไปสีเหลืองวันหยุดบ่ได้เลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง เผ็ดค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เผ็ด เผ็ด แซ่บปะ แซ่บ แซ่บปะจ๊ะ
เนี่ย นี่เขาบอก
แข้วเทียมแตกเบิด
แข้วมาแต่อำนาจนะ
แซ่บแฮงเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวให้มากินนำเด้ แซ่บอีหลี โอ้ย เผ็ด
ดูปากสิคะ
ดูปากสิริค่ะ เผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ดขนาด
อย่าหาทำ
อย่าหาเฮ็ดเด้อค่ะ อย่าเลียนแบบเด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะ เฮ็ดจั่งใดดีวะ เฮ็ดจั่งใดดีวะ เผ็ด เผ็ด
ต้องกินแบบข่อยนี่อนุบาล
ต้มยาดีกว่า
มา มันแซ่บอะ แต่มันเผ็ด
กินแบบสบายท้อง
เผ็ดอยู่ปาก โอ้ย แซ่บ แซ่บค่ะ ขนมน้ำปลาแดกต้มเผ็ดนะ ใส่ปลาแดกต้มหน่อยนึง มันแข็งแฮง
มีมันปลาไหมเนี่ย
ออกพรรษาเลยว่ะ เพราะอัน
29
โอ้ย เป็นกาว
ออกพรรษา 29
พี่หนึ่ง พี่หนึ่ง แต่บ่คะพี่หนึ่ง นิดเดิ้ล นิดเดิ้ล หมูยออุบลเฮานะคะ เจซี่บอกว่าบ่เบิ่งถนนดอก มันจะกินข้าวปุ้นอ่างหน้า อ้อ หมูยอแซ่บ มันก็ตำไง อ้อ เบิ่งบักพริกด้วยค่ะ ติดเล็บเนี่ย บ่มีไผเอากล้องใส่ก่อน เบิ่งข้าวปุ้นนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ฟังเสียงเอาเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บ แซ่บนำกันค่ะ เบิดอันนี้ล่ะ จะใช้เบิดแบบไหน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยค่ะ พี่น้ำกินแบบอนุบาล พี่แจ๊บ ป้าหนุ่ม ป้าหนึ่ง สวัสดีค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ